จ๊ะเอ
จากแบบไลฟ์
๋ ป๊า
จาก YouTube ด้วยแล้ว
ด
ใช่
ก็
ไข่มุกเพ็ญสินีมาเยือน
ใช่จาก
มันเด้ง
บ้านหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
มาอะไรอย่างเงี้ย
TikTok ก็พี่เลื่อนเลื่อนไปก็เจอตลอด
กลับมาเยือนบ้านหลังเก่า
เปลี่ยนแนวเพลงแล้ว
บ้านหลังเก่าบ้านหลังแรก <chuckles>
เปลี่ยนแนวเพลงจำหมอลำก็ได้แล้วพอซูมือนี่
เออ ร้องเป็นร้องแนวอะไรอ่ะ
อืม
90 80
ลูกทุ่งหรือสตริง
ลูกกรุงแล้วก็เป็นสตริง
สตริงแล้วก็ลูกทุ่ง
ลูกสาวมาหาพ่อบอย
โอ้ยอันคนมาขอหมอลำหนาเวทีใช่ไหมหนูแบบว่าเอารู้จักได้ยังไงว่าหนูร้องหมอลำได้อ่ะ
<chuckles>
อันนี้ใช่หนูใช่ไหมตอนภาพหนูกับพี่
<chuckles> รูปตอนใส่หมอลำดิ
รู้ได้จังไหน
อืม ได้มา
ก็แบบก็ดีใจอยู่เพราะว่าก็ยังมีคนจำได้จากหมอลำใจเกินร้อยด้วยแล้วก็ยังดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบมันสร้างตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาจริงๆคือแฟนคลับคิดถึงอยู่ก็คิดถึงก็หลายคนก็ถาม
ต่อยอด คิดถึงเราเองก็คิดถึง
เนี่ยโอ้ยหายไปนานมากเลยเออ
อืม
ก็เลยบอกว่าเออติดตามน้องนะน้องก็ตอนนี้ก็ร้องเพลงอยู่
ใช
ใช่หนูหายไปจ่นพี่บอยแต่งงานแล้วอ่ะ
อืม
เออ
<chuckles> ตอนที่หนูไปพี่บอยยังโสดอยู่เลย
ใช่ตอนพี่บอย
เออ
อืม
ยังโสด
ตอนไปตอนมาอยู่นี่พี่ยังเฟี้ยวอยู่เลย
มาอีกทีพี่บอยแต่งงานแล้วค่ะ อื
เออตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้หามเปรี้ยวเลย
ม <laughs>
เออตอนนี้แต่งงานแล้ว
ตอนนี้มีคนคุมแล้วค่ะ
ใช่ วันนี้ไม่ได้เจอพี่แอนเลยวันนี้
ไม่ได้เจอเขามาวันที่15
อืม
อ๋อ
จริงๆไข่มุกก็น้องสาวแอนอรดีนะครับ
ครับผม
เออ
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเหมือนกันมากเลย
เออหน้าคล้ายๆกัน
อืม
ตอนนี้ไม่เหมือนแล้วเปลี่ยนหน้าแล้ว
ไม่เหมือนแล้ว <laughs>
ดีใจอ่ะอยากได้มา
มาเหมือนเดิมอุ้ยวันนี้เห็นพิมพ์มาพี่บอย พี่ขึ้นกี่โมงวันนี้จะมาร้องเพลงนะพี่ก็ยังบอกพี่อาร์ตเตรียมชุดไว้ให้ไข่มุกหน่อย
ไปร้องเพลงลงก็4 ทุ่มแล้วอยู่นู่นอ่ะถ้าเกิดมาทันจะขึ้นมาร้อง
แต่จริงๆก็คือไข่มุกก็เพิ่งหยุดไป2ฤดูกาลนะ
ใช่ค่ะแค่สอง
อืม
เออแค่2 ฤดูกาลปีนั้นที่เราเมดเล่พุ่มพวงอ่ะน่าจะเป็นฤดูกาลที
ฤดูกาล ที่สอง่
5ไม่
อ๋อจะ
ปี
เอ
<laughs>
5 ของ
อหนู
ที่ห้าเออแมนเออปีสอง
ใจเกินร้อยแต่ปี 2 ของ
เออ
ของหนู
ไข่มุก
ใช่
ไข่มุกมาปีแรกก็คืออยู่ในช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
โควิด น่าจะเป็นปีนั้นคือปี4แล้วปี5ก็มาต่อ
อ่าฮะ
อ่า
เวทีสีเขียวที่เราเมดเล่เพลงพุ่มพวงเพลงยุ้ยใช่ไหม
ใช่ เพลงใช่ค่ะเมดเล่
ใช่
เออ
เพลงของตั๊กแตน
อืม
โชว์ตั๊กแตน
นั่นแหละก็ยังมาอยู่
มาอยู่
นะครับแล้วก็มาช่วงปิดวงแล้วเราก็ทำไลฟ์สดก็มาอยู่
มาหนูมาตรงนั้นก็
เออ
อืม
มา
มาอยู่ก็ทำยังร้องเพลงล่าสุดเนี่ยที่ไข่มุกมาเนี่ยก็คือร้องเพลงทหารอะไรนะ ที่เป็นเราเล่นละครเรื่องทหารอะไร
อืม
เออ
แนวหลังยังคอย
แนวหลังยังคอย
อืม
เออ
เอ้ยแม่นเหรอ
ใช่
แนวหลังยังคอยเนาะ
อืม
ที่พี่ตั้มเป็นทหารไงติดทหาร
ใช่
เออหนูจำไม่ได้หนูร้องเพลงอะไร เออแนวหลังยังคอยได้ไหมแล้วก็ธรรมชาติโหด
ได้ไลฟ์สดหลาย EP อยู่
เออธรรมชาติโหดเออ
ธรรมชาติโหด
อืมหลาย
ก็เพิ่งหยุดนะเอาจริงๆ
EP
อันนี้
แต่งานมันมี
อืม
จริง
ทุกวันมันเลยเหมือนนาน
อืมเหมือนมัน
ๆเหมือนนาน
เฉย
นาน
ใช่ค่ะอู้นาน ถ้าหนูดูใน story หนูอะที่3 ปีที่แล้วก็ยังอยู่นี่อยู่เลย
อือหือ
ๆอืมอืม
อู้แต่ก็ไวอยู่3 ปี
นะ รักคิดถึง
เนี่ย
ก็รีบกลับมา
อ่า พัทยาจะไปเจอกันไหมนี่
อ่ะ เนี่ยหนูจะกลับมาปีหน้ารอดู
เออเพื่อนๆไอ้บีปรวีก็จะกลับมา
โอ้ยมา
ไหนล่ะไม่เห็นเลยบีปารวี
เตรียมมงกุฎกับชุดไว้
ถ้าเกิดบี
เออ
รอ
ปารวีดูคลิปนี้อยู่รีบกลับมานะคะ รออยู่ค่ะเอาดีแล้วเหรอ
เขาดีลกันแล้วหนูเขาจะมาใช่ เขาดีลกันแล้วเหลือแค่หนูนั่นแหละวันไหนจะดีล
บีปรวี เออเขาคิดถึงซอยจุ
<laughs>
ไม่มีบีปรวีไม่ค่อยได้กินซอยจุกันเลย
โอ้ยขาดีขาประจำแบบเนื้อ
อยากมา มามามา
อันนี้ก็คือมันเป็นความผูกพันนะทุกคนแบบ
ค่ะ
คือเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะไข่มุกนี่ไม่เคยมาใช้ชีวิตแบบนี้ที่
ไม่
มันค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับเขา แต่เขาก็ทำได้อยู่2ฤดูกาลไปบางทีไปกับรถบัสเนาะไปกับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพื่อนๆที่ต้องแบบ ต้องอดหลับอดนอนต้องอาบน้ำคืออันนี้คือไม่อาบน้ำเลย ไม่อาบน้ำเพราะเขาไม่เคยอาบน้ำวัด
ไม่เคยไม่
เออ
ไม่เคยอาบก็เลย
อาบ
ต้องไปด้วยกัน
ไม่อาบ
ไม่อาบ
สงสารอยู่ตอนนั้นก็แบบน้องจะยังไงเนาะอะไรประมาณนี้
ไม่
แต่เขาก็สามารถปรับตัวแล้วก็
ใช
คือไปด้วยกัน
่
รับผิดชอบงานตัวเองได้จนจบฤดูกาลคือแรกๆก็เป็นห่วงอยู่หนูง่วงไหม
กับบัญญพรแล้วบัญญพรไม่พาอาบน้ำ
คือมันต้องอยู่ถึงเช้าใช่ไหม
อยู่ถึงเช้า เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยหนูร้องแค่เพลงเดียวร้องแค่โชว์เพลงเดียวเท่านั้นเลย
อืม
อืม
แล้วก็ยาวก็จะขึ้นแค่ขึ้นฉากกับเขาเฉยๆใช่ค่ะ
ตัวประกอบ ยังมีเรื่องอะไรนะแบบมันมีอยู่ใน YouTube อยู่นะ เรื่องอะไรที่ออกกับแม่เพนน่ะ สะใภ้กับ
อ่
ย่ากับสะใภ้ใช่
อ่า
า
ที่เราไปด้วย
ไหม
มีพูดอันนึง
กัน
เออเออ
อ่า
มีพูดอันนึงโอ้ยตลกกับมันบอกว่าได้อ่ะ
เออเออ
มันเป็นแบบภาษาชัยภูมิ <laughs> มันแบบมันไม่ได้อ่ะ
เออไม่ไปแนวเพลงไหนก็อย่าทิ้งหมอลำเด้อ
ยังใหม่
อ่า
มันก็
ได้อยู่ มีคนมาขอป้าเมียมาตีก็มี
ช่วงนี้มันก็กำลังบูม
เขาเลยยังรอไงที่หนูร้อง
อ๋อฝากน้องไข่มุกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีร้องเพลงอยู่ที่ร้านอะไรนะ
มีค่ะ โรงแรมเลอชนะบางพีค่ะ ทุกคนมันจะมีไลฟ์สดทุกวันด้วย แต่หนูอาจจะร้องแค่
ไลฟ์สดที่ช่องไหน
ของโรงแรมเลยค่ะ
ของโรงแรมเลอพนา
เลอพนาบางพี
ครับ
อืม
แล้วก็หนูจะร้องทุกวันอังคารศุกร์เสาร์ค่ะร้อง3 วัน
อืม
แล้วก็ TikTok ช่องของไข่มุก
ใช่ค่ะไข่มุกเพนซินี
ไข่มุกเพนซินีก็ติดตาม
ติดตามน้องด้วยนะคะ
นะครับน้องยังร้องเพลงอยู่ แต่ถ้าวันไหนน้องพร้อมก็จะกลับมา
อืม
ที่ใจเกินร้อยเหมือนเดิมฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
<chuckles>